วันเทโวโรหณะคือวันที่พระพุทธเจ้าทรงอยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้วเสด็จลงจากเทวโลก ซึ่งในเมืองมนุษย์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็จำพรรษาครบสามเดือนปวารณาแล้วรุ่งขึ้นก็เป็นวันออกพรรษาได้มีการไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้าที่เมืองสังกัสสะผู้คนมากมายมหาศาลต่างภพต่างภูมิพากันไปเข้าเฝ้า การไปเข้าเฝ้าผู้คนมากมายที่ไปเข้าเฝ้าในครั้งนั้นมีภาวะภพภูมิทางจิตใจที่ต่างกันมากมายมีทั้งที่จิตใจที่สูงส่งจิตใจดีๆชั่วๆและจิตใจที่ชั่วมากๆก็พากันไปเข้าเฝ้าพุทธเจ้าวันนั้นจึงได้ชื่อว่าวันเทโวโรหณะแล้วในปัจจุบันพวกเราชาวพุทธได้พากันยึดถือปฏิบัติเป็นประเพณีพอถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดคือพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาครบสามเดือนแล้วเป็นวันที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลมีการจำลองเหตุการณ์คล้ายกับวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกการเสด็จลงจากเทวโลกพระองค์เสด็จลงทางบันไดแก้วมณีมีเทวดาอื่นๆอีกมากมายและมีคนธรรพ์บรรเลงพิณสามสิบสายพงศาวดารเหล่านี้พวกเราชาวพุทธได้นำมาเป็นประเพณีถือว่าเป็นวันแรกของการออกพรรษาพุทธศาสนิกชนจึงจัดงานบุญงานกุศลนิมนต์พระไปรับบาตรในสถานที่ที่มีพระพุทธบาทที่เรานิยมไปตั้งสถานที่เริ่มต้นที่ใกล้เคียงกับพระพุทธบาทบนยอดเขาก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเมื่อจะเสด็จไปดาวดึงส์พระองค์เสด็จขึ้นไปบนยอดเขายุคนธรพระบาทขวาทรงประทับที่ยอดภูเขายุคนธรพระบาทซ้ายทรงย่างไปยอดเขาสิเนรุถึงพอดีที่เทวโลกชั้นดาวดึงส์ดังนั้นประเพณีของเราชาวพุทธจึงไปนิยมเดินจากยอดภูเขาแล้วเดินเข้าวัดกันหลายวัดก็ทำกันอย่างนี้ดังนั้นแล้วประเพณีนี้พวกเราก็ถือปฏิบัติกันมาไม่ได้ละเลยแต่ด้วยว่าบางปีมีเหตุการณ์จำเป็นจึงงดจัดไปบ้างซึ่งเป็นกรณีพิเศษพอถึงวันปกติเราก็จะทำตามประเพณีศาสนาต่อไปวันเทโวโรหณะก็เป็นวันที่เป็นวันสำคัญเกี่ยวกับประเพณีในศาสนาโดยอิงกับพงศาวดารในศาสนามานั่นเอง